รทสช เดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนทุกคนค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็คือในเรื่องของการให้ประชาชนทุกคนสามารถมี solar rooftop ของตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพลังงานของพี่ตุ๋ยพีรพันธ์กระทรวงอุตสาหกรรมของพี่ปุ้ยพิมพัทรา หรือจะเป็นกระทรวงการคลังนะคะ ของพี่ตู่กฤษดานะคะ ร่วมมือจับมือกันเหนียวแน่นนะออกมาตรการต่างๆออกมาเพื่อผลักดันให้คนไทยสามารถมีโซลาร์เซลล์ได้ ของทางกระทรวงพลังงานนะคะ มีแผนส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจาก solar rooftop นะคะ โดยให้ผู้ให้บริการระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าหรือผู้ให้บริการเอกชนนะคะ เป็นผู้ลงทุนติดตั้งระบบให้แก่หน่วยงาน และก็ขายไฟฟ้าที่ผลิตได้นะคะ ให้แก่หน่วยงานอื่นนะ ในอัตราค่าไฟฟ้าที่ถูกกว่าค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายนะคะ ไม่น้อยกว่า 15% เลย เป็นระยะเวลา 15-20 ปีค่ะ อันนี้ก็เพื่อลดภาระค่าไฟของหน่วยงานภาครัฐ ทีนี้ทางของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ จะมีการดำเนินการแก้ไขและปรับปรุงกฎหมายให้การผลิตไฟฟ้า solar rooftop ไม่ต้องขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานนะคะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขกฎกระทรวง คาดการว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในปีนี้ 2567 เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือของทางกระทรวงการคลัง มีการเตรียมมาตรการนะคะ บริษัทจัดการพลังงานหรือ ESCO นะคะสำหรับหน่วยงานภาครัฐ และส่งเสริมการผลิตไฟฟ้า solar rooftop สำหรับหน่วยงานรัฐนะรวมทั้งเตรียมผลักดันมาตรการลดหย่อนภาษีประจำปี ส่งเสริม solar rooftop ในกลุ่มบ้านอาศัย วงเงินไม่เกิน 200,000 บาท หรือ 10 กิโลวัตต์นะคะ เพื่อลดค่าไฟฟ้าสำหรับประชาชนผู้ร่วมโครงการโซลาร์เซลล์เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ที่รวมไทยสร้างชาติกำลังเร่งมือทำงานเพื่อประชาชนทุกคนอยู่ค่ะ